ซึ่งการให้ข้อมูลอย่างเปิดเผยนี้เพื่อให้คนที่ใช้ชีวิตในประเทศต่างๆเนี่ยศึกษาข้อมูลแล้วก็ หาแนวทางในการประกอบอาชีพใหม่ๆอะไรเงี้ยหาโอกาสเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนซึ่งไม่ค่อยมีโอกาสในประเทศของตนเองเนี่ยมันก็น่าสนใจแต่ว่าในที่นี้ประเทศต่างๆเหล่านี้รวมทั้งสหรัฐเนี่ยที่ผ่านมาบางทีเนี่ยก็ชอบให้กรีนคาร์ดเนี่ยง่ายเกินไปด้วย ยุโรปบางประเทศก็ให้ลี้ภัยเนี่ยค่อนข้างง่าย คราวนี้มันไม่ได้แปลว่านั่นคือช่องทางซึ่งจริงๆแล้วดีสำหรับประเทศต่างๆเหล่านั้น เวลาคุณเป็นพลเมืองในประเทศต่างๆเหล่านั้นบางทีคุณก็จะมีการเคลื่อนไหวเหมือนกันที่จะเรียกร้องให้รัฐบาลของตนเองเนี่ยเปลี่ยนนโยบายนี้แล้วก็เลิกรับคนต่างชาติเนี่ยเข้ามาเนี่ยตลอดเวลาเนี่ยทุกวี่ทุกวันเนี่ยปีแล้วปีเล่าเนี่ยทำไมโควต้าเนี่ยไม่ลดลงบ้าง นั้นคนในประเทศดั้งเดิมเองเขาก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมประเทศของเขาเนี่ยชอบรับคนต่างประเทศเข้ามาเยอะแยะเหลือเกิน นะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมว่ามันก็มีกระแสนั้นเวลาคุณไปใช้ชีวิตในต่างแดน นะอย่างไรก็ดีอย่างที่ผมได้อธิบายในข้างต้น ประเด็นของเรื่องนี้มันอยู่ที่ว่าตกลงแล้วรสนิยมในการใช้ชีวิตของคุณเนี่ยมันคืออะไรกันแน่สิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขมันคืออะไร ในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยสิ่งที่ทำให้ชีวิตมันมันสมบูรณ์เนี่ยมันคือเรื่องอะไร มันคือเรื่องอาหารการกินมันคือเรื่องความรัก มันคือเรื่องการเมืองการปกครอง มันคือเรื่องภูมิอากาศ ฝุ่นพิษอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า อย่างตัวผมเองเนี่ยผมไม่ได้เคยแคร์เลยว่ามันมีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า P บ้าบอคอแตกอะไรเพราะว่า คือต่อให้มันมี ต่อให้มันเป็นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทุกวันเนี่ยนะฮะเต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ยนะฮะหรือมันจะเป็นอากาศซึ่งสูดเข้าไปแล้วเต็มปอดแล้วก็มีมีแต่ออกซิเจนอย่างที่ผมเคยได้รับตอนที่ผมไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์หรือไอซ์แลนด์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่ว่าอากาศมันจะแบบโอ้โห ฝนตกถล่มทลายทุกวี่ทุกวันในเมืองไทยน้ำท่วมเต็มบ้านตัวเต็มเมืองเนี่ยนะฮะยังไงผมก็อยู่เมืองไทย เพราะว่าสิ่งที่ทำให้ผมมีความสุขมันไม่ใช่ว่าเดินออกไปจากบ้านแล้วว่ามันปั่นจักรยานได้ไหม ถ้าสิ่งที่ทำให้ผมมีความสุขก็คือเดินออกไปจากบ้านแล้วอากาศสดชื่นปั่นจักรยานได้ มีดอกไม้สวยๆถ้ามันเป็นอย่างนั้นป่านนี้ผมก็อยู่อเมริกาต่อไปแล้วไม่คืนกรีนคาร์ดหรอก มันอยู่ที่ว่ารสนิยมของคุณเนี่ยคืออะไร ถ้าคุณต้องการโอ้โห กระต๊อบแบบสวยหรูกระต๊อบสวยหรูคือบ้านแบบ คอตเทจ อยู่ในหุบเขาในสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็มีดอกไม้ถ้านั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขหรือนั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณคิดว่าคุณมีความสุขเนี่ยนะ อันนั้นก็เป็นรสนิยมของคุณ บังเอิญรสนิยมของผมเนี่ยตั้งแต่สมัยวัยเด็กเนี่ยนะฮะ ผมไปเดินแถวสยามสแควร์เนี่ยผมเห็นรถติดเนี่ยผมเห็นคนเดินไปเดินมายั่วเยี้ย แล้วผมก็ไปซื้อเพลงจากค่ายดังๆฟังของผมนะฮะใส่ซาวเบลเดินไปเดินมา นั่นคือความสุขของผมวะ I could not care less ให้ประเทศไทยมันเป็นเผด็จการสุดขั้วไปเลยเนี่ยไม่มีประชาธิปไตยเลยแม้แต่น้อยเนี่ยมันก็ยังน่าอยู่กว่าประเทศอื่นซึ่งเป็นประชาธิปไตยเยอะ แต่ว่าไอ้ศึกนี้ที่เรามีอยู่เนี่ยนะฮะไอ้ศึกของความพยายามในการที่จะสร้างประชาธิปไตยที่มันมีความเสมอภาคมากยิ่งขึ้นเนี่ย มันเป็นภารกิจ ที่ต้องการพัฒนาคุณภาพชีวิต ในประเทศนี้ และพัฒนาโครงสร้างอำนาจทางการเมืองการปกครองในประเทศไทย ให้มันมีสิทธิเสรีภาพแก่พี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้นให้มันมีความเสมอภาคมากยิ่งขึ้น ภารกิจนี้มันไม่เคยรวมเข้าไปด้วย option ในการที่จะบอกว่าโห ไม่ไหวว่ะกูไม่อยู่แล้วว่ะ ไม่มีฮะ ไม่มี ไม่มี นี่คือแผ่นดินเรา You dance with whoever's left on the floor.